มีรายงานออกมาครับว่าขเมรบุกย่องคลานเงียบรอบกัดเปิดฉากยิงฝั่งไทยเราก่อนอีกแล้วซึ่งก็มาเข้าเรื่องกันเลยครับเข้าเรื่องกันเร็วหน่อยเพราะเป็นรายงานล่าสุดจากทางฝั่งกองทัพบกและก็แนวหน้าที่อยู่ในพื้นที่ก็มีรายงานออกมาครับว่าตอนนี้พื้นที่ส่วนของผู้ผีและแนวรบผาโมยีแดงนั้นให้ทุกส่วนเตรียมพร้อมเพราะฝั่งของเขเมนเองมีการยิงปืนเล็กก่อกวนไทยเรา 3- ามสี่นัดโดยเรื่องนี้ก็เป็นฝั่งกองทัพบกที่มีรายงานออกมาครับว่ามีการตรวจพบฐานกัมพูชา จำนวน4ี่นายด้วยกันคลานเข้ามาที่มั่นฐานไทยเราแล้วก็มีการยิงปืนเล็กเข้าใส่ได้จำนวน3นัดเมื่อเวลาประมาณ13บสนาฬิกาดีนาทีซึ่งก็ห่างจากแนวรั้วลวดหนามไทยเรา1นึถึงหนึเมตรในบริเวณตําบลเสาธงชัยอเาเภอการท่าลักษ์จังหวัดศรีสะเกดนี่ก็เป็นรายงานอย่างเป็นทางการของกองทัพภาคที่2ไทยเราหลังจากที่ได้ยินเสียงปืนเขมรดังมาก่อนหน้านี้แต่ว่ารายงานอย่างไม่เป็นทางการจากแนวหน้าครับเขาก็มีการบอกว่าเสียงปืนเนี่ยดังขึ้นเป็นชุด ที่ผาโมยแดงแล้วก็ผู้ผีซึ่งฐานในของเราที่ประจําการอยู่ในแนวนั้นเนี่ยก็สังเกตการดูว่าเกิดอะไรขึ้นก็มีการตรวจพบว่าฐานกัมพูชาครับสาคนมีการคลานเข้ามายิงใส่ลุดหนามยั่วยุเป็นชุดเลยเพื่อที่จะให้ฐานในเราตอบโต้แต่ว่าไทยเราก็ยังคงนิ่งอยู่นะครับเรียกว่าเป็นการก่อกวนครั้งแล้วครั้งเล่าก่อนหน้านี้เป็นการก่อกวนในเรื่องของทุระเบิดแต่ว่ารอบนี้ก่อกวนในเรื่องของการยิงเลยแล้วก็มีการคาดการณ์ออกมาครับว่าเป็นการยิงยัววยุ เพื่อยิงทดสอบปฏิกิริยา การตอบโต้ของฝ่ายไทยแต่ว่าฝ่ายไทยไม่มีการยิงตอบโต้แต่อย่างใดและก็ยังคงเฝ้าติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดตอนนี้เนี่ยในพื้นที่ภูมิเขือก็เหมือนมีการเตรียมความพร้อมกันแล้วนะครับมีการระดมกําลังซึ่งหลายท่านเนี่ยอาจจะสงสัยกันนะครับว่าขมรยิงก่อกวนเราทาไม3 4มนัดแล้วการก่อกวนแบบนี้เนี่ยมันอาจจะเพิ่มความพลุกพลุนและก็เกิดการปะทะก,กันได้แต่ข้อสงสัยนี้ก็คลายออกมาแล้วนะครับที่บอกว่า,า,าทาําไมดาดใดเราถึงไม่ยิงตอบโต้ก็เพราะว่าเราเนี่ยมีการย้ายคูเลตป้อมประการใหม่ขมรนก็ เลยไม่รู้เลยว่าตอนนี้เราอยู่ไหนเพราะปกตินั้นจะประจันหน้ากันในระยะ100-150เมตรซึ่งก็เลยทำให้ขมิ้นยิงปืนเล็กเพื่อที่จะให้เราตอบโตู้ ทำให้รู้ตำแหน่งของเราในทันทีเพราะว่าเราย้ายคูเลตใหม่ย้ายป้อมปราการใหม่ซึ่งพอขมิรู้จุดเนี่ยก็จะมีการตั้งป้อมปืนใหญ่ใส่ไทยเราก็ได้ในจังหวะที่ปะทะกาัดนี่ก็เป็นรายงานแบบคร่าวๆนะครับที่แนวหน้าอัปนะเดตออกมาโดยก็เป็นยุทธวิธีทางทหารนะครับคลำหาทางเพื่อยิงปืนใหญ่แต่สิ่งที่เราทําได้ดีก็คือไม่มีการตอบโต้แต่อย่างน,น้อยเนี่ยเราก็ต้องมีแบบให้มันได้สัสดส่วนกันบ้างนะครับตอนนี้เนี่ยถึงแม้ว่าขมิญจะยังไม่รู้ตำแหน่งที่ตั้งป้อมปราการของเราเพราะว่าเราย้ายตำแหน่งแล้วตอนนี้สานการใน พื้นที่ครับก็เรียกว่ามีแนวโน้มสูงเลยที่จะเปิดเราในไม่ช้าเพราะอยากรู้ที่ตั้งป้อมปืนของเราปืนใหญ่ก็เลยมีการยิงปืนเล็กเข้ามานะครับแล้วก็ใช้กล้องส่องเพื่อดูหาพิกัดแต่คอมเมนต์ก็ฉลาดอยู่อย่างหนึ่งนะครับไม่ได้ยิงที่ฐานของตัวเองนะแต่เป็นการย่องเงียบรอบกัดมายิงใกล้ฐานเราเพื่อที่จะ ไม่ให้เรารู้ว่าที่ตั้งของขมรนอ,อยู่ไหนซึ่งอย่างที่ผมบอกครับเราไม่ได้ยิงตอบโต้ไปมันก็เป็นยุทธวิธีนะครับถ้าเกิดเราตอบโต้ขมรอาจจะรู้ที่ตั้งปืนใหญ่ของเราได้ถามว่าตอนนี้สารการเป็นยังไงก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับก็มีรายงานจากแนวหน้ามาเพิ่มเติมว่า ขเมรเนี่ยเริ่มทยอยขนอาวุธหนักและก็เคลื่อนรถเบียมยีประชิดช่องอันมาและก็พระวิหารแล้วซึ่งไทยเราก็ตึงกําบางนะครับโรงเรียนบางที่ก็เริ่มให้นักเรียนกลับบ้านหวนสถานการ์บานปลายอันนี้ก็เป็นการอัปเดตของบทที่กองปรปที่2ล่าสุดเลยนะครับที่มีการอัปเดตต่อเนื่องมาผมเชื่อว่าอีกไม่นาน ถ้าขมิ้นเล่นแบบนี้เนี่ยมันคงจะเปิดเราแต่ว่าไทายเราก็อาจจะชิงเปิดก่อนก็ได้นะครับคือขมิ้นมันเริ่มมายั่วยุ่แบบนี้เราก็ต้องพร้อมที่จะสวนกลับแบบจัดหนักจัดเต็มไม่ต้องสวนแบบได้สัดส่วนแต่ว่าสวนให้ได้เปรียบไปเลยนะครับคือพอสวนแล้วเนี่ยเอาให้มันจบไปเร็วที่สุดกับขมิน้นเพราะถ้าเกิดเราไปรอขมิ้นเปิดก่อนขมิ้นเปิดก่อนแบบนี้เนี่ย เราก็ต้องเราแวงอยู่โอโหตลอดเวลาจนกว่ามันจะถอนเลยผมเชื่อว่ารอบสองกองทัพภาคที่2และก็กองทัพบ,บกทั้งหมดเนี่ยก็น่าจะเอาจริงเอาจังกับรอบนี้เพราะปล่อยคาราคาซังแบบนี้มันจะไม่จบเอาง่ายๆนะครับก็เดี๋ยวต้องรอติดตามบัปเดตกันอย่างต่อเนื่องและใกล้ชิดเลยกับสถานการณ์พื้นที่กองทัพภาคที่2ตอนนี้ดูเหมือนจะยังตึงกําลังกันเข้มเลยส่วนอีกฝากฝั่งหนึ่งครับทางแม่ทัพภาคที่2เองก็้มากล่าวว่าเขมิดิ้นเฮือกสุดท้ายเตือนนิ่มๆน,น,นะ พร้อมที่จะจัดการม็อบกัมพูชาถ้าเกิดลามมาถึงภาคอีสาน4จังหวัดติดแนวเขตชายแดนซึ่งงานนี้พลโทบุญสินาพาดกลางครับก็ได้ออกมาบอกว่าเส้นเขตแดนประเทศเดียวกันจะส่งผลทั้งหมดทั้งแนวหากพื้นที่ไหนที่เกี่ยวข้องก็ให้เป็นนโยบายเดียวกันตอนนี้หน่วยปฏิบัติการพิเศษก็เข้าไปดูพื้นที่การรบจริงที่ปราสาทตาควายมาเรียบร้อย เพื่อให้นึกภาพออกว่าจะต้องเข้าตีอย่างไรเช่นเดียวกับกองทัพอากาศนะครับก็ส่งคนไปดูเช่นเดียวกันเพื่อให้เห็นทุกโซกหลืบที่กัมพูชานั้นใช้หลบซ่อนเป็นสิ่งที่เราอัปเดตมาบริเวณบริบรปราศาสตาควาย หลักๆเลยที่ขเมีนอยากจะเอาคืนก็เป็นโซนใกล้กับพระวิหารนะครับแล้วก็มีภูมะเขือแต่ว่าภูมะเขือนั้นเราได้ทําป้อมปราการแบบยิ่งใหญ่ขเมีนก็น่าจะขึ้นมาไม่ได้แล้วก็ยังมีปราสาทตาควายนะครับที่ยังคงระอุรวมถึงช่องอันมาเนี่ยอันนี้ก็เป็นสิ่งที่เราต้องระวังไว้เหมือนกันเพราะอย่าลืมว่าตรงช่องอันมาครับเรายึดพื้นที่ได้มากกว่าเดิมขเมีนก็เลยอยากจะเอาคืนก็ต้องติดตามความเคลื่อนไหวกันนะครับเอาละมาติดตามต่อกันที่กองทัพภาคที่1กันบ้างล่าสุดเลยครับพื้นทีบั้นหนองจ บูชาระดมม็อบป่วนแนวชายแดนอีกแล้วซึ่งรอบนี้เสริมกําลังมาด้วยแก๊งแครอทก็เรียกว่ายังไม่หยุดสร้างสถานการณ์เลยนะครับมีการขนชาวบ้านเด็กผู้สูงอายุคนพิการ รวมถึงเสริมกาลังด้วยแก๊งแครอทเนี่ยไม่แน่ใจว่าเป็นพระจริงหรือว่าพระปลอมเพราะตอนนี้มีรายงานออกมานะครับว่าบ้านหนองจานและก็บ้านหนองยาแก้วเริ่มมีความเคลื่อนไหวจากฝั่งกัมพูชาอย่างต่อเนื่องหลังจากได้รับสัญญาณน,นัดหมายล่วงหน้าจากผู้นําท้องถิ่นกัมพูชาให้ระดมมวลชนมาปักหลักใกล้แนวรูรัดหนามชายแดนไทยโดยก็พบว่ามีพระสงฆ์ชาวกัมพูชาครับจำนวนหนึ่งที่นําเข้ามาพร้อมด้วยชาวบ้านเด็กผู้สูงอายุคนพิการมากกว่า100คนทยอยเดินเข้ามาพื้นที่อย่างต่อเนื่องโดยใช้เส้นทางจากหมู่บ้านเพลื จัและก็หมู่บ้านใกล้เคียงเพื่อเข้ามาปักหลักอาศัยเพิงพักชั่วคราวบริเวณชายแดนตรงข้ามกับบ้านหนองจันบ้านหนองยาแก้วโดยแรงข่าวความมั่นคงก็ยังมีการเปิดเผยออกมาอีกนะครับว่าการรวมตัวครั้งนี้เป็นไปตามรายงานที่แจ้งมาก่อนหน้านี้ว่าจะมีการนัดหมายชุมนุมของกลุ่มชาวกัมพูชาเพื่อกดดันทางการไทยอย่างต่อเนื่องหลังจากตลอดช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานั้นมีกลุ่มมวลชน ทยอยเดินปักหลักค้างคืนในพื้นที่ชายแดนและก็เคลื่อนไหวเป็นระยะแล้วก็เหมือนเดิมครับการเคลื่อนไหวครั้งนี้มีการสนับสนุสนโดยตรงจากนายอุมเรียไตรผู้ว่าราชการจังหวัดบันเตยเมินเจยได้สั่งการให้ทุกหน่วยงานในจังหวัดนั้นรวมถึงจังหวัดใกล้เคียงจัดเตรียมอาหารน้ําดื่มและก็สิ่งของจําเป็นแจกจ่ายกลุ่มผู้ชุมนุมอย่างไม่จํากัดเพื่อสร้างความมั่นใจว่า พอมาปักหลักแล้วเนี่ยสามารถอยู่ในพื้นที่แบบต่อเนื่องแล้วก็จะไม่ออกไปไหนเลยโดยกองกําลังบูรพาของเราครับก็จัดกําลังลัดตระเวนอย่างเข้มงวดพร้อมกับบินโดนตรวจสอบความเคลื่อนไหวตลอดแนวเลยเพื่อป้องกันไม่ให้สถานการณ์นั้นบานปลายแล้วเบื้องต้นก็ยังไม่พบการกระทำที่เป็นการย,ยั่วยุหรือว่าใช้ความรุนแรงจากฝั่งคำเมนแต่ว่าบรรยากาศเนี่ยก็เริ่มตึงเครียดมากขึ้นเนื่องจากมีการระดมคนเนี่ยมาแบบ โอ้โหทุกสารทิศเลยกับขมิ้รอบนี้ก็เหมือนเป็นการเปิด2แนวรบนะแนวรบแรกเป็นกองรับปัคที่หนึ่งซึ่งก็ไม่น่าห่วงหรอกน่าจะเอาอยู่นะครับแต่เพียงแค่ยังผลักดันออกไปไม่ได้แค่นั้นส่วนบริเดีกองรับปัคที่2เองเราก็ต้องระวังแบบเป็นอย่างดีเลยผมเชื่อเหลือเกินว่าตอนนี้ขมนเริ่มหาทิศหาทางมากยิ่งขึ้นและก็คิดว่าถ้าเกิดมันไม่มั่นใจเนี่ยมันไม่กล้ามาดิงแบบนี้แน่นอนก็เดี๋ยวรอติดตามอัปเดตกันอย่างใกล้ชิดอีกทีหนึ่งนะครับกับพื้นที่ ตลอดแนวชายแดนเลยคล้ายกับที่ผมเคยบอกไปก่อนหน้านี้นะครับ24 25 26เป็นช่วงเวลาที่ต้องจับตาเลยก็เริ่มมาตั้งแต่วันนี้เลยวันที่ 23.. ที่ขมรมีการลุกล้ํามีการละเมิดดละเมิดแบบจ่งแจ้งเนี่ยเราก็ต้องตอบโต้ไปแบบได้สัดส่วนปืนเล็กมาเนี่ยเราก็ต้องขยับปืนเล็กตอบโต้เหมือนกันแต่ก็ต้องไม่ใช่จุดที่ตั้งป้อมปราการที่เราหวังว่าจะถลม่มขมรคืนนี้เนี่ย ก็คงทั้งคืนนะครับนี่ก็เป็นเรื่องราวทั้งหมดของคลิปนี้กับการอัพเดตสถานการณ์แนวชายแดนของไทยเราและผมเองก็